แบบนี้นะคะ1 บาทปีพ.ศ. 2529ช่อฟ้ายาวรับซื้อเนี่ยเหรียญละ500 บาทเลยนะคะเหรียญ1 บาทหมุนเวียนปกติเลยเห็นไหมคะเหรียญที่เป็นสตังทอนนะคะรับตังทอนมาก่อนใช้ไปที่ป้านาถบอกอะรับตังทอนมาก่อนใช้ไปดูเพียงพศเท่านั้นค่ะอันนี้จะเป็นพศ2529ค่ะ1 บาทนะคะรับพศเดียวเท่านั้น2529นี่ช่อฟ้ายาวมาทั้ง2เหรียญเลยนะคะ1 บาท2529ช่อฟ้ายาวดูตรงไหน ดูตรงนี้ค่ะเนี่ยค่ะช่อฟ้าที่อยู่ตรงหลังคาโบสถ์ตรงนี้ค่ะเป็นเส้นขีดขีดเล็กๆเส้นเล็กๆเนี่ยขีดขีดขีดมา1 2 3 4 5 6 7 8มีอยู่8คู่1 2มีอยู่8คู่เนี่ยค่ะตรงนี้นะคะช่อฟ้ายาวถ้าเป็นช่อฟ้าสั้นรับ150 บาทช่อฟ้าสั้นจะมองไม่เห็นค่ะจะไม่ได้ยื่นมาแบบนี้ จะไม่ยื่นมายาวแบบนี้ค่ะช่อฟ้าสั้นอันนี้คือช่อฟ้ายาวจะเห็นยื่นมาชัดเจนนะคะ ช่อฟ้ายาวรับซื้อ500 บาทช่อฟ้าสั้นรับซื้อ150 บาท เป็นปี29นะคะดูที่พศเท่านั้นนะคะเนี่ย2529รับหมดค่ะทั้ง2บล็อกเลยนะคะขอให้เป็น2529มีราคาแน่นอนช่อฟ้าสั้นเริ่มต้นที่150 บาทถ้าสวยๆก็อาจจะได้มากกว่านะคะแล้วก็ช่อฟ้ายาวเนี่ย500 บาทเห็นไหมคะ เป็นอะไรที่ได้ราคาแน่นอนนะคะเก็บเหรียญแบบนี้ค่ะมีอนาคต เหรียญนี้ขายร้านไหนก็ได้ร้านไหนก็รับซื้อนะคะรับซื้อทุกร้านค่ะรับซื้อทุกร้านจริงๆเหรียญ1 บาทปี2529ช่อฟ้ายาวนะคะป้านารับซื้อ500 บาทค่ะของคุณสมชายที่เก็บนะคะทุกคนป้านาแนะนำเลยนะคะทำแบบนี้เลยค่ะเก็บเหรียญที่มีราคาผลิตน้อยหายากอันดับแรกเลยนะคะเหรียญเงินเหรียญเงินเนี่ยยังไงก็มีราคาเนื้อเงินแน่นอนถึงเหรียญเขาจะมีราคาเท่าไหร่นะคะจะขึ้นจะลงตามสภาพเศรษฐกิจแต่ด้วยความที่เขาเป็นเนื้อเงินเขาก็ต้องมีราคาเงินอยู่แล้วมูลค่าของโลหะที่ผลิตอะค่ะเขาผลิตมาจากเงินใช่ไหมคะโลหะที่ผลิตเป็นเงินยังไงก็มูลค่าเป็นเงินเนี่ยค่ะเก็บวิธีการเก็บเหรียญนะคะทุกคนให้เก็บแบบนี้ค่ะและเหรียญเนี่ยเชื่อว่าเขาคงซื้อมาไม่แพง เพราะว่าถ้ากระสาบปล่อยแรกๆอ่ะจะราคาจะไม่สูงเก็บแบบนี้เลยนะคะแต่ถ้าเป็นราคาบวกเยอะๆไม่ต้องซื้อนะคะบวกเยอะๆเสี่ยงกับการขาดทุนถ้าบวกไม่เยอะนะคะเก็บอันดับแรกคือเหรียญที่โลหะมีค่าเหรียญทองคำเหรียญเงินแล้วก็สองก็คือเหรียญที่ผลิตน้อย เหรียญที่ผลิตน้อยยังไงก็มีราคาแน่นอนนะคะ เหรียญเพราะเขาเป็นตัวติดผลิตน้อยหายากใช่ไหมคะราคาเขาย่อมมีแน่นอนอย่างเช่นเหรียญเนี่ย10 บาทปี41อย่างเงี้ยเก็บได้ค่ะเพราะรองจาก31เนี่ย5 บาทปี46อย่างเงี้ยค่ะเขาก็รองจาก 40เนาะ แล้วก็อันนี้1 บาทปี29เนี่ย อันนี้คนนี้เขาเก็บเป็นนะคะเขาเก็บเฉพาะเหรียญตัวติดผลิตน้อยทั้งนั้นเลยเป็นเหรียญที่ยังไงก็มีราคาแน่ๆราคาได้ราคาแน่ๆขายเมื่อไหร่ก็ได้เหรียญพวกนี้นะคะขายได้ทุกร้านค่ะขายร้านใครก็ได้ขายที่ไหนก็ได้นะคะแต่เขาเลือกที่จะส่งมาขายป้านาถขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณมากจริงๆเนี่ยเหรียญตามเนี่ยนะคะทุกร้านรับซื้อหมดเลยนะคะไม่ใช่ร้านป้านาถร้านเดียวร้านอื่นเขาก็รับค่ะขายร้านไหนก็ได้นะคะขอบคุณมากที่ไว้วางใจส่งมาค่ะตังละ25 สตางค์พ.ศ. 2500รับซื้อเหรียญละ1 บาท5 ตังค์ด้วยค่ะ5 ตังค์และ10 สตางค์ด้วยนะคะรับซื้อเหรียญละ1 บาท เป็นเนื้อทองเหลืองค่ะเขาเอาไปหลอมได้แต่ส่วนเหรียญรวงข้าวนะคะเขาหลอมไม่ได้ค่ะเหรียญรวงข้าวไม่รับซื้อนะคะเหรียญรวงข้าวป้านาเคยซื้อไว้เท่ากันค่ะแบกรับภาระไว้นะคะเหรียญรวงข้าวรับซื้อเท่ากับ 2,500 ปรากฏว่าเหรียญรวงข้าวรับซื้อไว้เยอะๆเยอะๆเข้าขายไม่ได้เลยค่ะขายไม่ได้ไม่มีคนซื้อเพราะฉะนั้นตอนนี้จึงหยุดรับเหรียญรวงข้าวไม่รับซื้อค่ะส่วนเหรียญ 2,500 รับซื้อเหรียญละ1 บาท5 ตังค์10 ตังค์25 สตางค์ อันนี้จะเป็น10 สตางค์10 สตางค์ 2,500 รับซื้อเหรียญละ1 บาท25 สตางค์ 2,500 รับซื้อเหรียญละ1 บาท5 สตางค์ 2,500 รับซื้อเหรียญละ1 บาท เนี่ยค่ะ5 สตางค์10 สตางค์25 สตางค์ค่ะรับซื้อเหรียญ1 บาท10 สตางค์อ่ะมาเขามีบล็อกพิเศษอีกนะคะ10 สตางค์ถ้าใครมีเหรียญ10 สตางค์นี้ลองดูนะคะเขาจะมีเลข1หางยาวเลข1นะคะเป็นบล็อกหางยาวจะมีราคาค่ะ ถ้าใครมีเหรียญ10 สตางค์นะคะ 2,500 ลองดูค่ะถ้าเป็นเลข1หางยาวถ้าเป็นทองเหลืองราคาหลักพันแต่ถ้าเป็นทองแดงราคาหลักร้อยค่ะแต่ก็คือมีราคา นะคะมีราคาเหรียญทองเหลือง5 ตังค์10 ตังค์25 สตางค์นะคะรับซื้อเหรียญละ1 บาทถ้าเป็นหางยาวนะคะทองแดงราคาหลักร้อยทองเหลือง ราคาหลักพันค่ะ ครุฑ10 บาท2สีที่ระลึก ขออภัยนะคะ ครุฑ10 บาท2สีที่ระลึกก็ได้รับซื้อเหรียญละ80 บาทค่ะเนี่ยค่ะเก็บเหรียญแบบนี้นะคะเหรียญที่มีราคาเนี่ยค่ะได้แน่นอนเหรียญครุฑอ่ะเขาเป็นเหรียญที่มีกระแสยังไงกระแสเขาก็ไม่แผ่วไม่ตกแน่นอน เขาจะได้แต่ราคาอาจจะขึ้นลงบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ก็มีราคา ก็ได้ราคาขายใครก็ได้ขายร้านไหนก็ได้นะคะไม่เนี่ยอย่างเหรียญเก็บเหรียญพวกนี้นะคะเขารับซื้อทุกร้านเลยนะคะไม่จำเป็นต้องร้านป้านาถร้านเดียวนะคะร้านใครก็รับขายใครก็เอาค่ะแต่นี่เขาก็ยังเลือกมาขายให้ป้านาถเห็นไหมคะขอบคุณมากจริงๆขอบคุณที่ไว้วางใจป้านาถค่ะ เหรียญที่ท่านเห็นเนี่ยนะคะ ของที่คุณสมชายส่งมาเนี่ย บอกเลยว่าร้านไหนก็รับขายใครก็ได้ นะคะ วิธีการเก็บเหรียญเก็บแบบนี้แหละค่ะ เก็บเหรียญที่มีราคานะคะ เก็บเหรียญที่ยังไงก็ขายได้เนี่ยเขาฉลาดเก็บนะคะ เก็บเหรียญที่ขายใครก็ได้ ใครก็รับค่ะ เนี่ยค่ะ มีราคาแน่นอนรับซื้อทุกร้าน ร้านไหนก็รับนะคะ เหรียญเนี่ยเหรียญ10 บาท ครุฑนะรับทุกครุฑนะคะ ครุฑมีราคาหมดเลย ครุฑบาท17ครุฑ10 บาท2สี ครุฑเก้าเหลี่ยม ครุฑเฉียง ครุฑตรง ค่ะ รับซื้อทุกครุฑนะคะ และก็ทุกร้านด้วยค่ะ ทุกร้านก็รับ ทุกร้านรับซื้อ แล้วก็รับซื้อทุกครุฑ ครุฑบาท17รับซื้อ20ครุฑตรง20ครุฑเก้าเหลี่ยม30ครุฑเฉียง10 บาท ครุฑ10 บาท2สี เหรียญเนี่ยค่ะ เหรียญละ80 บาทค่ะ